ชาวราศีเมษเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่ 21 มีนาคม ย้ำนะครับ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายน เรานับแบบฝรั่งนะ แต่ถ้าใครจะอิงลัคนาราศีก็มาดูกันว่ายังไงบ้าง ผมจะหลับตาจับพูดถึงภาพรวมชาวราศีเมษก่อน ชาวราศีเมษนะ เรามาดูก่อนว่าเป็นยังไงโดยภาพรวม ก็ไม่ได้ว่าแย่ ถือว่าโอเคเลย ชาวราศีเมษนะครับ ช่วงนี้ปัญหารอบด้านจังเลย ปัญหาเกิดจากคนอื่นทั้งนั้นทำให้เราต้องคิดต้องแก้ หรือการทำงานเราคอยแก้ปัญหาให้กับชาวบ้าน รวมทั้งปัญหาคนอื่นเราก็ต้องมาหาเงินหาทองให้กับคนอื่นเขา นะครับ ชาวราศีเมษช่วงเดือนนี้ คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันช้าเหลือเกิน มันผ่านไปช้าเหลือเกิน เหมือนรออะไรบางอย่าง ชาวราศีเมษนะ เนี่ย The Star ความหมายคือ คุณเป็นคนที่โดดเด่นนะ แต่บางครั้งก็รักความสันโดษโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะ ทำอะไรก็ตามในช่วงนี้ แต่ไม่ต้องกังวล ชาวราศีเมษดวงปังมาก เดือนมกรานี้ The Sun เด็กขี่ม้าขาวมา ดวงจะดีขึ้นทันตาเห็น ทำอะไรก็ราบรื่น ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือความรักแล้วก็จะดี ทำอะไรก็จะมีทางออก การงานการเงินทุกอย่างมันจะไปต่อได้ และไพ่ Wheel of Fortune เรื่องตัวเลข การจัดการสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดิน รถยนต์หรืออะไรบางอย่าง ก็เกิดขึ้นได้ โอ้โห ไม่น่ากังวลเลยนะ ชาวราศีเมษนะ แต่จะเป็นคุณจะเหนื่อยใจเพราะว่าคุณต้องแก้ปัญหาให้ชาวบ้าน สำหรับบางท่านนะ ชาวราศีเมษเนี่ยวันๆมีแต่ปัญหาชาวบ้านปวดหัวทั้งนั้น เหนื่อยใจเหลือเกิน และที่สำคัญเนี่ย ความรักต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่างนะ ถ้ามีความรักช่วงนี้คุณต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่างเหลือเกิน แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดชีวิตคุณก็วิ่งสู้ฟัดมากเลย ใช้คำนี้เลยนะครับ เอาอย่างนี้ ปัญหาของชาวราศีเมษจะมีอยู่เรื่องหนึ่ง ไพ่มันพูดโดยภาพรวมก่อนนะ ชาวราศีเมษเดือนมกราคมนี้ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง plan บาง plan ที่คุณจะทำการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่เดินทางไปต่างประเทศอาจจะต้องมีการเลื่อน อาจจะไม่เป็นไปตามเป้า ขอวีซ่าหรือทำอะไรทุกอย่างอาจจะช้า อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนิดหน่อย โปรแกรมอาจจะเปลี่ยนบ้าง แต่ยังจะต้องไปนะ ใช้คำคำนี้ ไพ่พระสังฆราชขึ้น2ความหมาย 1. ไพ่พระสังฆราชขึ้นความหมายคือคุณจะต้องไปยังดินแดนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คุณจะต้องไปขอพรอะไรบางอย่างในเดือนมกรานี้สำหรับชาวราศีเมษและหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือท่านจะคอยช่วยคุ้มครองปกปักรักษาในช่วงของเดือนนี้ด้วยเช่นกันแต่ไพ่ใบนี้ยังพูดถึงว่าบางครั้งก็ปลงในเรื่องบางเรื่องรู้สึกว่าปลงมันก็เป็นอย่างนั้นแก้อะไรก็ไม่ได้ แต่ไพ่ใบนี้ยังพูดถึงว่าสำหรับคนโสดนะ ก็ยังโสดต่อไปไพ่พระสังฆราชหมายถึงว่าโสดโสดยาวนานแต่งงานช้าหรืออาจคุณอาจจะมีคนคุยแต่คุณก็ยังไม่ได้เลือกใช้คำนี้นะครับ แบกภาระรับผิดชอบหลายอย่างเลยชาวราศีเมษในช่วงนี้เหนื่อยเนาะผมเห็นเนี่ย เป็นเดอะแบกของจริงเลยชาวราศีเมษเอาอย่างนี้พิมพ์เลย ชาวราศีเมษถึงคุณจะแบกแต่คุณก็รอดใช้คำนี้เลย นะเห็นไหมไพ่ใบนี้อันนี้ก็แบกเห็นไหมหอบดาบอันนี้ก็ดาบล้อมรอบอีกปัญหารอบด้านเหลือเกินนะ ใจคิดเรื่องการเงินนั่งตอบเงินไป นะเรื่องการเงินการทองยังไปได้เรื่อยๆมาเรามาดูกันว่าชาวราศีเมษจะเป็นยังไงบ้าง มีทั้งหมด3คำถามนะครับที่ลูกดวงที่แฟนเพจรายการที่ได้ร่วมมา ขอทราบสภาพคล่องทางการเงินอ่ะเดี๋ยวผมจะให้มาดู คดีความลูกเมาและขับจะเสียเงินเยอะไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันแต่มันเป็นดวงเฉพาะคนแต่ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะลองดูให้แล้วกันความรักจะเป็นยังไงบ้างการเงินเรื่องคดีความและความรักถ้าเรื่องคดีความถ้าขึ้น The Justice แสดงว่าได้รับความยุติธรรมความยุติธรรมคือคุณรับในเงื่อนไขในการจ่ายตรงนั้นได้ด้วยเช่นกันแสดงว่าแฟร์ทุกๆฝ่ายแต่ถ้ามันไม่ใช่เราก็มาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรยังไงบ้างอ่ะลองดู ตั้งจิตนะครับเสือมาที่มือผม สภาพคล่องทางการเงินของชาวราศีเมษตั้งจิตครับ ทำไม The Justice ไม่ขึ้นตอนที่คดีลูกเนาะอันนี้มันขึ้นตรงในสองสภาพคล่องทางการเงิน สภาพคล่องทางการเงินณตอนนี้หัวคุณเป็นแบบนี้ครับ ดูสิ โยกเงินสุดฤทธิ์เลย หมุนเงินหลายตลบมากโยกไปโยกมาหาเงินจะเอายังไงดีเงินจะพอจะทันไหมจะจ่ายได้ไหมอะไรช่วงนี้จะหมุนเป็นลูกข่างเลย นะลังเลใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เรื่องของการเงินทุกอย่าง เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ครับ สภาพคล่องทางการเงินคุณยังติดขัดอยู่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ขาดสภาพคล่องทางการเงินต้องได้รับการช่วยเหลือเห็นไหมไม้กระเพกกระเพกเลย อ่ะ แต่ มันมีทางออก ไพ่ The World หมายถึงว่าได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่หรือได้รับการช่วยเหลือจากทางผู้ใหญ่ก็เกิดขึ้นได้และจะมีหนทางอย่างสำเร็จอย่างแน่นอนในการที่จะหาเงินสภาพคล่องทางการเงินคุณจะดีขึ้น The Justice ได้รับความยุติธรรมถ้ามีการฟ้องร้องคดีหรือเรื่องการเงินหรือคนที่ยืมเงินไปอาจจะได้คืนก็เกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านนะใช้คำนี้นะครับและมีผู้ชายคนนี้ เป็นคนที่จิตใจดีช่วยเหลือเราได้แต่แก้ไขปัญหาตัวเองก็ไม่ได้เหมือนกันใช้คำนี้อาจจะเกี่ยวข้องและมีเกณฑ์การเดินทางหรือการโยกย้ายต้องมีการเดินทางโยกย้ายที่อยู่ไหมหรือการหาเงินอะไรบางอย่างหรือที่อื่นไหมถึงจะเกิดขึ้นได้ในลักษณะนี้เอาง่ายๆเลยว่าการเงินคุณขาดสภาพคล่องอย่างหนักหน่วงอย่างแน่นอนไพ่ก็ confirm อยู่และการหมุนเงินแต่มันจะมีทางออกมีทางรอดอย่างแน่นอนด้วยเช่นกันไม่ต้องกังวลนะครับยังไงก็ไปได้อะ เรื่องคดีความลูกเมาและขับจะเสียเงินเยอะไหม สำหรับคนถามคำถามนี้นะลองตั้งจิตนึกถึงเรื่องคดีความนึกถึงทนายความนึกถึงคนที่เกี่ยวข้องหรือคนที่เป็นโจทก์ที่ฟ้องร้องกันอะไรยังไงก็ตามนึกนะครับ และนึกถึง การที่ยังไงก็ต้องเสียอยู่แล้วให้นึกถึงตัวเลขที่เรารับได้ในการที่จะต้อง ชดเชยหรืออะไรก็ตามตั้งจิตนะ ถือว่าเรื่องราวดีๆไพ่ใบนี้คือเกี่ยวกับเรื่องตำรวจทหาร ตำรวจทหารอาจจะเกี่ยวข้องกับเพราะว่าเรื่องคดีความก็เรื่องของตำรวจมันก็ต้องเกี่ยวข้องอยู่แล้วเพราะว่า The Knight of Swords เนี่ยจะพูดถึงอาชีพเนี่ยลักษณะต้องลุยต้องสู้คือตำรวจทหารโดยเฉพาะเลย เรื่องคดีความนะคุณทำอะไรหลายหลายอย่างมากปวดหัวมากด้วยเรื่องคดีความการเจรจาต่อรอง เรื่องเงินคุณต้องจ่ายอยู่แล้วแน่นอน เยอะด้วย เยอะด้วยคุณอาจจะเจรจา บอกได้เลยว่าอาจไม่เป็นไปตามคาดเช่นคุณรับได้ประมาณนี้ ทางที่เขาฟ้องร้องหรือเรียกร้องค่าเสียหายอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นแต่ถามว่าดีลแล้วจบไหม จบ สำเร็จด้วยการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลใจเรื่องคดีความคุณจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้และจะดีลกันได้ด้วยแต่เรื่องการเงินต้องจ่ายเยอะหน่อยถึงจะจบใช้คำนี้นะครับแล้วมันก็จะ คดีความมันก็จะโอเคชดเชยกันไปนะไม่ต้องกังวลนะเรื่องความรักของชาวราศีเมษเป็นยังไง ความรัก ลังเลใจ เหมือนครั้งก็แบบว่าเอ๊ะเราจะยังไงดีนะมันจะไหวไหมมันจะคบกันต่อได้ไหมไปต่อหรือพอแค่นี้ไหมปัญหารอบด้านเหลือเกินเรื่องความรักทุกข์ใจอึดอัดใจมากใช้คำคำนี้เลยทุกข์ใจหนักใจกังวลใจมากและมีปัญหาเรื่องของการเงินด้วยและรวมทั้งนะครับ The ไพ่ The King of Cups เนี่ยหมายถึงว่า สำหรับแฟนนะสำหรับบางท่านหรือตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนจิตใจดีช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วมีความเจ้าชู้กุ้มกิ่มนะสำหรับบางคนรวมถึงคนรักเป็นพ่อม่ายด้วยใช้คำนี้คุณอาจจะคาดหวังในเรื่องของความรักสูงมากแต่สิ่งที่ได้มามันไม่ได้ตามคาดนะ ไม่ต้องไปหวังเยอะถ้าคุณตั้งไว้ถ้าคุณ คาดหวังเรื่องความรักไว้เยอะคุณก็ผิดหวังมากคุณตั้งไว้10ข้อ คุณอาจจะได้สัก 5-6 ข้อในสิ่งที่เขาทำให้กับคุณได้เอาง่ายๆว่าการที่จะมีความรัก nobody perfect คุณต้องยอมรับในเรื่องที่ไม่ perfect ในตัวของเขาได้แล้วถึงจะประสบความสำเร็จและไพ่ยังบอกว่ายังไปต่อกันได้นะหรือคุณที่กำลังลังเลใจคุณลองให้โอกาสก่อน ว่าคุณจะยังไงต่อแต่ไพ่มันบอกว่าไม่ต้องไปคาดหวัง คุณคาดหวังยังไงคุณก็ได้เพียงแค่นั้น ให้10คุณอาจจะได้5คุณอาจจะ10อาจจะเหลือ3แล้วก็ได้แต่ถ้าคุณเลิกคาดหวังคุณก็จะมีความสุขกับเรื่องของความรัก นะครับ ยังไปต่อได้นะยังไม่ขึ้นคำว่าการเลิกรานะใช้คำนี้ อ่ะยังไงก็ ติดตามกันได้นะครับช่อง YouTube นะครับช่องส่องทะลุฟ้าเดี๋ยวทางทีมงานจะตัดต่อแยกเป็นราศีเป็นราศีแชร์ลิงก์ไปให้กับญาติพี่น้องหรือคนที่เอาไว้เป็นแนวทางว่าต้นปีใหม่เดือนมกราคม 2567 เนี้ยชาวราศีต่างๆต้องเจออะไรยังไงบ้างแล้วไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ของช่อง Dr. Thames Tarot Card ด้วยนะครับ Facebook IG TikTok ช่อง YouTube ก็พิมพ์เหมือนกันเลย dr. วรรค THAMES แล้วก็วรรค TAROT แล้วก็วรรค CARD search ใน Google จะขึ้นทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็มีดวงรายสัปดาห์ของคนทั้ง7วันทุกสัปดาห์ไว้เป็นแนวทางว่าสัปดาห์ในแต่ละสัปดาห์ต้องระวังต้องเจออะไรยังไงบ้างนะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่จุใจต้องการจะดูส่วนตัวหรืออะไรแล้วก็ตามนะครับสามารถติดต่อนะครับได้ที่ช่อง Line Contact นะครับผมซึ่งทางทีมงานเราก็จะขึ้นเบอร์ติดต่อนะครับแล้วก็ การดูดวงของผมเนี่ย คือไม่ใช้วันเดือนปีเกิดเลยใช้จิตสื่อจะถามหาใครให้นึกถึงหน้าคนคนนั้นถามหาสถานที่ถามอะไรถามได้หมดถามเรื่อง business คุณพ่อคุณแม่หรือคนรักต้องเป็นคนที่ใกล้ตัวที่เกี่ยวข้องสามารถถามได้ทั้งหมดนะครับแล้วเงินดูดวงก็แบ่งเอาไปทำบุญต่อด้วยเช่นกันต่อให้คุณเจอตัวผมหรือไม่เจอผมก็เป็นคนหลับตาจับไพ่ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ถ้ายังไงก็ขออวยพรแล้วกันนะครับ Merry Christmas and Happy New Year ขอให้มีความสุขมากๆนะครับชาวราศีเมษทำอะไรก็ขอให้เฮงให้ปังต้อนรับปี 2567 นะครับแล้วเจอกันครับผม